หน้างานอ่ะแค่นั้นแหละ
เอาอีกแล้วเหรอ
เหี้ย
มันเดือดอะไรล่ะ
ที่กูประ
เอาผมมีปัญหาเขาอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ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 
ว่าเขาจะออนอะไรวะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วและรถที่เลือก
เข้า ไทคานเฮ้ย
ไทคาน
เฮ้ย
อุ้ยมันเอาไทคาน
ไปก่อนเลยครับ
เฮ้ย ไม่เอาไทคานอ่ะแต่ดีละไม่หรอก
เอาไงซีสองมึงจะเอาไหม
เอาดิเฮียไทคานน่าจะท็อปพี่พี่เปาหลายๆแก๊งบอกอยากได้
อ๋อนั่งสี่นะ
เออมันนั่งสี่แล้วมันเป็นไฟฟ้าด้วย
อ่าอ่า
สักครู่นะครับ
เฮ้ยทำไมเขาเอาไทคานวะ
จริงนะครับกับคันแรกเจ้าหนูมีความเห็นอะไรไหมครับ
ทำไมเขาเอาไทคานวะ
ซื้อไปก็ไม่ได้อุ้มหรอกเชื่อกูดิเดี๋ยวเดี๋ยวได้กูกูได้อุ้ม
เดี๋ยวจะได้อุ้มกูหรือเปล่า
สุดยอดเลยนะ
ดูว่าไอ้เหี้ย
แหมเขาของจริงนะครับนั่น
คันแรกห้าร้อยห้าออกไปแล้วด้วยไทคานนะออกไวออกไปแล้วนะ
แพงพี่แพงแพง
เอายังไงดีรอบแรกคุกกุ่นมากต่อรอบสองกันเลยดีไหม
เอาเลยไหมครับ
พร้อมไหมจ๊ะแก๊งทั้งหลายพร้อมไหมลูก
พูดยาก
พร้อมค่ะโอ้ไปไปไปเอาเอาเลยคุณหมี
เอาละครับ คันที่สองนะครับเริ่มต้นที่ห้าล้านเหมือนเดิมเลยครับเป็นครั้งละหนึ่งล้านนะครับสูงสุดได้ห้าล้านนะครับ
อะไรนะ
อ๋อสูงสุดได้ห้าล้านเหรอ
รอบที่สองเริ่มที่ ห้าเอ็ม จ้ะ
มึงเหรอมึงจะเอาไหมอ่ะให้มึงก็ได้
แบดบันนี่
กูได้แบบสามร้อยอ่ะ
และแบดบันนี่เปิดไปที่สิบนะจ๊ะตอนนี้
ครับผม
ไม่แน่ว่ะ
ไม่รู้คันต่อไปเป็นไร
ห้าสิบ
ปิดได้ทีละห้าจ้ะสิบห้าเนาะพอเย็นสิบห้าจ้ะ
ยี่สิบครับ เอ็กดี ครับ
เอ็กดี ยี่สิบจ้ะ
ยังไงฮะ
โอ๊ยอะไรรอบสองหยุดที่ยี่สิบเหรอ
อุ้ย
อ่าครับขอบคุณครับผม ยี่สิบ เอ็ม เรียบร้อยแล้วครับ
เอ็กดี ยี่สิบครั้งที่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งแล้วนะฮะ
แบดบันนี่ยี่สิบห้าค่ะ
โอ้
อ๋อบีบีมายี่สิบห้านะนึกว่าจะจบที่ยี่สิบอ๋อ
สามห้าค่ะ
สามห้าโดย
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยสอไล่ไปเลย
สี่สิบครับ
สี่ห้าค่ะ
สี่ห้าโดยแบดบันนี่
ห้าสิบครับ
ห้าห้าค่ะ
หกสิบครับ
สวย
ดูเดือดมาก
สิบโดย เอ็กดี นะไม่มีใครยอมใครค่ะตอนนี้ จบที่หกสิบหรือเปล่า เอ็กดี
นับนับเลยครับนับเลยครับ เร็วเร็วครับเร็วครับ
ยังไงฮะ
ครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
เร็วแล้วนะครับ
ฮะ
หกห้าครับ
โอ้
หนึ่งแล้วนะ
หก
หกห้าครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ เอ็กดี จ้ะ
จะหยุดนานทำไม
นับครับนับ
นับโอ้
ห้าแล้ว
แปดสิบครับแปดสิบครับ
แปดสิบ เอ็กดี นะ
แปดสิบนะครับแปดห้าไปแล้ว
มาแล้ว
เก้าสิบครับ
เก้าสิบมา
เก้าห้าครับ
ร้อย
เก้าห้ามา
ร้อยครับ
ร้อยมาหนึ่งร้อย
ร้อยสิบครับ
ร้อยร้อยสิบแล้วเอา ยังไงดี
สิบห้า
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
ต่อเนื่องครับ
ร้อยสามสิบครับ
อ๋อต่อเนื่อง
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่ห้า
ร้อยห้าสิบครับร้อยหกสิบครับร้อยแปดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาใจเย็นๆลูกใจ
เย็นๆ
ทีละหนึ่งถึงห้า เอ็ม เท่านั้นนะครับต่อการ
ทีละหนึ่งถึงห้า
ร้อยเจ็ดสิบครับ
โอเคร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดห้าครับ
โอเค
แปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับ
สวย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดห้าครับ
ร้อยแปดห้า
ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบนี่เขามานั่งนับเลขให้ยาย
สองร้อยครับ
สองร้อยไปแล้วคุณหมี
ทะลุสองร้อยแล้วนะครับคันที่สอง
คันที่สองสองร้อยไปแล้ว
อ๋อพี่เล่นไปดีครับพี่
เอานับครับเร็ว
เอ็กดีสองร้อยครั้งที่หนึ่ง
โอ้สองร้อยห้าแล้วครับ
สองร้อยสิบครับ
สองร้อยสิบครับ
สองร้อยสิบห้าครับ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบครับ
ต่อเนื่องเลยนะฮะยังไงครับ
สองร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วนะครับ
สองร้อยสามสิบครับ
สองร้อยสามห้าครับ
สองร้อยสี่สิบครับ
โอ้โห
สองร้อยสี่ห้าครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
อ้าวครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ
นับ
สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ดี
สองร้อยห้าครับ
โอ้
โหห้าห้า
โอ้โห
สองร้อยหกสิบครับ
นับเลยคุณหมี
สองร้อยหกสิบนะครับ
สองหกห้าครับ
สองเจ็ดศูนย์ครับ
สองเจ็ดห้าครับ
สองแปดศูนย์ครับ
และ เอ็กซ์ ดี สองแปดศูนย์ครั้งที่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวครับพี่เล็กเดี๋ยว
สองร้อยแปดสิบจริงเหรอเลือกก่อนนะเลือกคันที่สองเลือกคันถัดไปนะ
มากกว่าครึ่งของคันที่แล้วเองนะครับ นับสองเลยไหมครับ
ทับแล้วทับเลยทับ
ไอ้เหี้ยยายเดี๋ยว
สองแปด
ฟันปลอมล่วงเลย
ศูนย์
นับช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เร็ว
นะ
เอาไอ้สัตว์
อุ้ย
นับดิโอ้โห
สองแปดห้า
ไม่นับไอ้สัตว์
สองเก้าศูนย์ไป
สองเก้าห้าครับ
เฮ้ยขอโทษครับ
เก้าห้ามา
สามร้อยครับ
สามห้าครับ
สามร้อยแล้วนะครับ
สามร้อยสิบครับ
สามร้อยสิบแล้ว
ห้าครับ
สามร้อยสิบห้ามา
สามร้อยยี่สิบครับ
ผมไปรับก็ได้ครับมาเอากลับมาเปิดไม่ติดต่อเขาแล้วแอดมินได้เลยครับแอดมินได้เลยเพราะตอน test เพราะตอน test ยาเปิดเปิดปกติอยู่แล้ว
โอ้โหคู่เดิมเลย
สามสี่ห้า
ซอยซ่ากับ เอ็กซ์ ดี สามสามศูนย์แล้ว
สามสี่ศูนย์ครับ
สามสี่ห้าครับ
โอ้จบสี่ร้อยแล้วว่ะ
ศูนย์ครับ
ไปเรื่อย
จบสี่ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยห้าสิบแล้วสามร้อยห้าสิบแล้วโดย เอ็กซ์ ดี นะจ๊ะ
ครับผม
สามห้าศูนย์โดย เอ็กซ์ ดี ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ
โอ้รอบนี้จบไวหรือเปล่ารอบนี้จะจบไวหรือเปล่า
ครับ
ติดต่อแอดมินได้เลยครับแอดมินแอดมิน
สามห้าศูนย์
เพจหลักที่เพจหลัก
เอ็กซ์ ดี
ครั้งที่สองครับผม
จบไวเหรอรอบนี้จบไวจริงๆ
น่าจะใช่นะฮะ
เฮ้ย
แล้วก็
และขอแสดงความยินดีกับ
สวย
เอ็กซ์ ดี
เอ็กซ์ ดี สามห้าศูนย์ครั้งที่สามจ้า
ครับผมเชิญเลือกรถได้เลยฮะ
เชิญเชิญ
เชิญมาเลยครับ
เชิญด้านหน้าเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
ไปดิ
โอ้สามร้อยห้าสิบ
แม่
จบไปนะรอบ
เดือดเดือดนะครับแต่ก็ยังเดือดอยู่นะ
ไปคู่เดี๋ยวไปคู่ไปดิ
หนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหก
เอออย่าโอนผิดนะ
ดีเชิญด้านหน้าหนึ่งคนจ้ะ
โอนบาบาทหนึ่งก่อน
ส่งตัวแทนมาได้เลยครับ
โอเค
เอาคนไหนอ่ะ
คันไหนดีจ๊ะ
เท่าไหร่วะพี่
สามห้าเหรอ
แต่นี้ครับ
นั่นน่ะเหลือข้าง
สามห้าเหรอ
สามห้าโอ้ยตัวเด็ด
ตัวท็อปนะครับตัวท็อปตัวท็อปครับ
สามห้าออก
สามห้าวะ สวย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 
เอาเงินพี่ไหมผมเลย
อะเงินเองเหรอ
เออ
หมดเลยเหรอ
เอาทั้งหมดเลยในตัวพี่
ใช่เหรอไอซอบอกเหรอ
ไม่
เอาไปไหมอ่ะ
เอาเอาไม้ผมถือเลยพี่
เงินอ่ะนะ
ขอชำระเงินสักครู่นะจ๊ะโอ้โหเรียบร้อย
มันเอากี่คันมันอะ เราสองคันหรือเปล่าอะ
รอสักครู่นะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะสามารถเลือกทะเบียนเองได้นะครับ
เอาเอาเอาไอ้คันหนึ่งปะ
เองได้นะจ๊ะสามตัวแรกและเลขสามตัวหลัง
ใช่ครับ
คัสตอมเองได้เลย
ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ
เอาเอาเงินให้อาร์มถือเลย
ใช่ครับ
ไอหมีไงไอหมีไงไอหมี
ร้อยกว่า M นะ
โอ้สุดมากเลยครับ
แค่สองคันเกือบพัน M แล้ว
ใช่เลยครับ
โอ้
และก็
และต่อไปดีกว่าเราไปรอบที่สามเลย
เริ่มเลยนะครับรอบที่สามเริ่มเลยครับเปิดที่ห้าล้านเช่นเคยครับ
ห้าล้านรอบที่หนึ่งจ้ะ
ครับผม
ปล่อยเขานวดไปก่อนอาเพื่อน
ใครจะเปิด
เหลือเหลือกี่คันว่าเหลือห้าใช่ไหม
อืม
สิบครับ
อีกคันหนึ่งคันไหนอ่ะ
สิบล้านนะครับ
โอเคโอเวอร์สิบจ้ะ
เอ็กเอ็กเหรอ
สิบห้าล้านบารมีครับ
บารมีสิบห้าจ้ะ
ไม่รู้อ่ะ
เคยขับแล้วดิที่ดาวอ่ะเอ็กเอ็กไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ ที่เหลือไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วนะ
ไม่มีแล้วหรอครับ
จะจบที่สิบห้า
ไม่รู้แล้วนะ
ยังไงครับเนี่ย
เอ็กซ์ ดี ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
เอ็กซ์ ดี ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบห้าบารมีครับ
มันมียี่สิบห้าจ้ะ
เอ็กซ์ ดี สามสิบครับ
สามสิบแล้วครับ
สามสิบจ้ะ
ไม่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
สามห้าบารมีครับ
สามห้าบารมีจ้ะ
เอ็กซ์ ดี สี่สิบครับ
เอ็กซ์ ดี สี่สิบจ้ะ
สี่สิบห้าบารมีครับ
โอ้โห
สี่สิบห้าบารมีจ้ะ
เอ็กซ์ ดี ห้าสิบครับ
ดีห้าสิบโอเคห้าห้าบารมีจ้ะ
เอ็กซ์ ดี หกสิบครับ
หกห้าบารมีครับ
หกห้าบารมีจ้ะ
เอ็กซ์ ดี เจ็ดสิบครับ
หืม
เจ็ดห้าบารมี
ผมรู้
เจ็ดห้าบารมีนะ
เอ็กซ์ ดี แปดสิบครับ
คันไหน G คาร์ดเหรอ
แปดสิบโอ้ เอ็กซ์ ดี ไม่แผ่วเลยนะคุณหมี
G คาร์ดเหรอ
สิบห้าบารมีมา
ไปแปดสิบห้าแล้วนะครับใกล้ร้อย M แล้ว
เอ็กซ์ ดี เก้าสิบครับ
เก้าสิบแล้วครับ
เก้าสิบมา
เก้าห้าบารมี
เก้าห้ามา
เป็น G คาร์ดเบน G คาร์ด
เอ็กซ์ ดีหนึ่งร้อยครับ
โอ้โหหนึ่งร้อยไปแล้วร้อยห้าไปแล้ว
อ๋อไม่เอาไอสัตว์
บารมีไปแล้วจ้ะ
ครับ
กูไม่ชอบ
ร้อยล้านไปแล้วครับ
รู้หนึ่งร้อยไปแล้ว อย่าบอกนะว่า
ยังไงครับ
มันไม่ได้ G เป็น G คาร์ด
มีเหรอ
เหลืออะไรวะแอตตัน
และ
โบจี
ร้อยห้าบารมีครั้งที่หนึ่ง
มันตอนแลมโบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอเวอร์ร้อยสิบ
ถ้าเอเไม่ดีอ่ะ
ร้อยสิบห้าบารมีมา
เอาคันดำ
ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่โอเวอร์
คันดำ
ร้อยยี่สิบห้าแล้วร้อยสามสิบร้อยสามห้า
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยห้า
ไอแอตตากับเอเต็กอะมันเฉยๆอะใช่ปะล่ะ
ร้อยหกห้าบารมี
ร้อยเจ็ดครับ
แล้วเราไปอย่างเร็วไปสองร้อยหรือเปล่า
ใส่สูตรหล่อเลยดิเมื่อวานอะ
อ๋อธรรมดา
ห้า
อ๋อ
เจ็ด
บอกให้ไปไม่ยอมไป
และสองร้อยแล้ว
เยอะ
แล้วครับ
แล้ว
สองสิบครับ
สองสิบ
สิบห้าบารมีครับ
โอ้
สองยี่ครับ
สองยี่ไปแล้ว
ลุงหมีลุงหมีใช่ลุงหมี
สองสามครับ
สองสามห้าครับบารมี
สองสี่ครับ
สองสี่ห้าครับบารมี
สองห้า
สองห้าห้าบารมีครับ
สองหกครับ
สองหกห้าบารมีครับ
สองเจ็ดครับ
สองเจ็ดห้าบารมี
ไปสามเร็วมากคุณหมี
เดือดมากครับเดือดมาก
สองเก้า
สองเก้าห้าบารมีครับ
สามร้อย
นี่นับเลขนับเลขนับเลขกัน
โอ้โหสามร้อยไปแล้วสามร้อยห้าโดยบารมีไปแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
โอเวอร์ยังไงดี
ยังไงฮะ
โอเวอร์ยังไงดีจ๊ะและสามร้อยห้าบารมีครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับจะพอแค่นี้หรอครับ
แล้วนะครับ
สามร้อยห้าครับ
จ้ะ
สามสิบครับ
โอ้
พี่ดูคนเก่งลงหมีเก่งเอ้าก็ดูมาแล้วไงเราก็ต้องดูดิเอมี่มันเก่ง
ซ่าสามร้อยยี่สิบ
เห็นแววตั้งแต่นี้เล่าเห็น
ไงฮะ
เห็นแววตั้งแต่
ยังไงฮะ
เล่นเลดเอ็มแล้วครับหมีครับ
สามสองห้า
สามศูนย์ครับ
สามสามศูนย์
สวัสดีครับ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 
สามสามห้ามา
สามสี่ศูนย์
ต่อเนื่องครับ
สามสี่
ห้าบารมี
สามสี่
ห้าศูนย์ครับ
โอ้โหไปต่อ
ต้องปล่อยวะ
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าแล้วนะครับ
นี่บิดเล่นๆหน่อยอ้าม
ยังไงครับ
มาดูเขาก่อนดี
สามสี่ห้าซอยซ่าครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ
สามห้าศูนย์มาแล้วบารมี
เออเอาแต่ขาแต่แต่ขา
ไม่ยอมไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคุณหมีและสามห้าศูนย์บารมี
ครับว่าไงครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็อยู่กับซอครับไม่มีอะไร
อยู่กับซอ
ใช่ใช่ใช่เราจะเสร็จแล้วออกไปหาครับ
อุ้ยไม่มี
โอเคค่ะตอนนี้ถึงคันไหนแล้วคะ
สามห้าศูนย์บารมี
ถึงคันไหน
ครั้ง
ที่สองครับ
ทั้งหมดกี่คันนะครับ
อ๋อมีเอ่อเอ่อไทยคานออกไปแล้วครับทาคานไทยคานคิงตันได้แล้วก็เราได้สามห้ามาครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เหลือห้าคันครับเหลือ เอ็น เอส
ยังไปได้ต่อไหม
โอ้ไม่รู้ครับสไนป์มาดูก็ได้ครับครับผมสวัสดีครับ
ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
สไนป์มาดู
ต่อครับ
ยังได้อีกยังได้อีก
เฮียเบลถามนั่นถามนี่กูบอกว่าแบบถามว่ารถเหลือกี่คันอะไรยังกูบอกว่าไม่รู้ครับสไนป์มาแล้วกันเจ็ดบอก
ครั้งที่หนึ่งจ้ะ
ง่ายครับ
หนึ่งครับ
ฮะ
บอกสไนด์ดูดิ
เออกูบอกสไนป์ดูเลยแล้วกัน
ไหมยังมีใครไป
เหลือคันไหนบ้างเราได้แก๊งไหนบ้างเลยเราได้คันไหนบ้างอะไรเงี้ย
ศูนย์บารมีครั้งที่สองอุ้ยไม่มีจริงๆเลยไม่มีเลยเนาะ
แข็งจริงฮะราคานี้
อุ้ยราคานี้สุดแล้วและขอแสดงความยินดีกับ บารมีสามหกศูนย์ครั้งที่สามจ้ะ
โอ้ครับผมสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ยเชิญเชิญข้างหน้าเลยจ้ะ
ครับ
เชิญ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 หน่อยเชิญหน่อย
อันนี้ครับอ๋อ
อยากตีมีดแล้วเนี่ย
คันไหนจ๊ะคันนี้เนาะเอาอุ้ยอัสตันเหรอ
เอ้ยเอ็กซ์เหรอ
มาตินนะครับ
อ๋อ
เทสดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อ
นึกว่าเอา เอ็น เอ็น เอ็กซ์
เอาคันดำดีกว่าเอาลัมโบละ
มันโบดีเหรอพี่
มันไม่มีมันลุ้นยากแล้วเสือไอซอมันลุ้นยากแล้ว ไม่รู้แล้ว
G คาร์ดดีปะเคยขับปะ
G คาร์ด เคยเห็นแต่เซิร์ฟที่ที่อื่นอ่ะ
มันดีปะ
ก็เฉยๆนะ แต่มันนั่งสี่อ่ะ
เรียกช่าง
ถ้ามันสไตล์กบก็ดีอ่ะเราพูดยากไงถูกปะล่ะ
อืม
อืม แต่ เอ็น เอส เอ็กซ์ กันก็
โอ้โหเป็นเงินสดนะจ๊ะโอ้โห
อ้าวเขา เอส เอ็กซ์ นี่
แป๊บนึงนะ
เข้า เอ็น เอส เอ็กซ์
ยายรวยมากเลยแบกเงินสดสามร้อยกว่า เอ็ม
เขาไม่ได้เอาไอ้ตันเหรอ
หนัก
เขาไม่ได้เอาเนี่ยมึงถ้ามึงเอาได้เอาลำโบอย่างเดียว
เรียบร้อยจ้ะ
เอ็น เอ็กซ์ ดีอยู่วะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมแล้วก็
ขอบคุณทุกท่านเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเสียแล้วนะครับคุณยาย ก็ขอเริ่มประมูลรอบต่อไปได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ห้าล้านครับ เริ่มได้เลยครับ
บาซ่า สิบ เอ็ม จ้ะ
เออ
เอามาพี่เปามา
เลยครับ
โอ้โหเกินไปหรือเปล่า
กูไปตังสิบล้านกูไปตังสิบล้าน
และ ซอยซ่า สิบ เอ็ม ครั้งที่หนึ่ง
เขาฟาร์มกันเลยเขายังไงวะหากันยังไงวะเขาหาเยอะจังวะ
จริงๆเหรอคุณหมี
แบดบันนี่สิบห้าค่ะ
โอ้แบดบันนี่สิบห้า
ให้ผมก็ได้นะ สิบ เอ็ม อ่ะ
ใจใจใจตกไปอยู่กระถุ่มเลยนะครับเมื่อกี้
รอบหน้าขอ
แบดบันนี่สิบห้าครั้งที่หนึ่งยี่สิบโอเคซอยซ่ายี่สิบจ้ะ
ยี่สิบนะครับ
แบดบันนี่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โหยี่สิบ
ผมยี่สิบสองก็ได้ครับ
ยี่สิบสองแล้วนะครับ
มา
อะไรนะ
ซอยซ่ายี่สิบสอง
มันเหลือน้อยน้อยน้อยจังวะราคาไม่ดีเลย
เพิ่งเห็นบิด
ก็ให้กันหน่อยนะ
แกมเกิลยี่สิบสามครับ
อะไรนะ
ยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสามจ้ะ
เจ็ดคันเอง
แกมเกิลยี่สิบสี่ครับ
แกมเกิลยี่สิบสี่จ้า
ไอ้ที่ห้าครับ
ก็เก็บเก็บไป
ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบหกครับ
แล้วจะไล่ยาวอ่ะ
นับเลขให้ยาย
สามสิบครับสามสิบเลยครับ
โอเคนับเลขเนาะโอเคสามสิบจ้ะ
เอาไงมึงเอาไง เอาไง
ซอยซ่าสามสิบนะ
โอเคแล้วแต่มึงอ่ะมันเหลือ
จบไวหรือเปล่ารอบ
น่าจะจบไวนะฮะ
รถเทีย
ซอยซ่าสามสิบครั้งที่หนึ่งจ้ะ
หนึ่งแล้วครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
แล้วก็
เท่าไหร่เลยครับเท่าไหร่เลยครับ
ซอยซ่าสาม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปงานแต่งเซ็นไม่ได้ไป
ครับผม
สามสิบจ้ะ สามห้าบารมีจ้ะ
เอ้ยจบ
บารมีนะครับ
เอ้ยรอไปก่อน
สี่สิบครับ
เท่า
สี่สิบซอยซ่าจ้ะ
สี่ห้า เอ็กซ์ ดี ครับ
ไม่ต่ำกว่าสองร้อย
ดีสี่ห้าจ้ะ
สี่สิบห้าแล้วนะครับ
ไม่เขาเขาพยายาม
ยังไงฮะ
ประมาณ
ห้าสิบครับ
โอ้ยห้าสิบมาแล้วจ้ะ
ห้า เอ็กซ์ ดี ครับ
ดีห้าห้าจ้ะหกสิบจ้ะ
หกห้า เอ็กซ์ ดี ครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบซอยซ่าจ้ะ
เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า เอ็กซ์ ดี แปดสิบโอ้โหไปไปไปกันต่อ
แปดห้าครับ
แปดห้า เอ็กซ์ ดี จ้ะเก้าสิบซอยซ่าจ้ะเก้าห้า เอ็กซ์ ดี จ้ะ
ร้อยห้าครับ
ร้อย
สองร้อยเฮีย
ห้าครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามห้า
โอ้
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยร้อยสี่ห้า
ไปกันต่อ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยหกห้าร้อยห้าห้าครับ
ร้อยหกสิบครับ
โอ้ย
พิธีกรไม่ต้องพูด
ร้อยหกห้าครับเอ้ยเท่าไหร่อะ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ลั่นอะไรล่ะ
คูณให้ยายหรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบจ้ะซอยซ่า
เจ็ดสิบแล้วนะครับร้อยเจ็ดสิบฮะยังไงดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้หรือเปล่า
โอ้แม่ตอนแรกนึกว่าราคาจะไม่แตะร้อยล้านนะครับ
มีเกม
ร้อยเจ็ดสิบซอยซ่า
ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ
ครั้งที่หนึ่งจ้ะ
พี่มีสิบล้านเอง
ได้
ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ
ได้ล้ออยู่พี่
เท่าไหร่แล้วครับเมื่อกี้
ร้อยเจ็ดสิบ
พี่แม็ก
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบจ้ะ
คันไหน
ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบจ้ะ
ร้อยเก้าห้าครับ
อ๋อ
โอเคร้อยเก้าห้าจ้ะ
สองร้อยครับ
มึงมึงขายไปแล้วเหรอ
แล้วคุณหมีสองร้อยห้า
มึงขายไปแล้วเหรอ
ห้าครับ
สองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบ
ห้าครับ
รถกูอยู่กับใครวะแม็กกูสองคัน
สองร้อยสามห้าครับ
สองร้อยสี่สิบครับ
ไปเรื่อย
ๆอยู่กับไอ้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 แมนัทอยู่แก๊งปะเนี่ยแมนัทอะ
สองร้อยห้า
สองร้อยหกสิบครับ
ไอ้แมนัทอะแมนัทอะ
ห้าครับ
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
ใช่
อยู่ปะ
อยู่
สองร้อยเจ็ดห้าครับ
เอออยู่กับแมนัทแล้วก็อยู่กับเบลแล้วก็เราประกอบไปสองคัน
สองร้อยเก้าห้าครับ
หกอะ
สามร้อยครับ
สามร้อยไปแล้วคุณหมีสามร้อยไปแล้ว
สามร้อยแล้วนะครับโอ้โหเดือดมากจริงครับ
โอ้ยทำไมมันก็ยังแพงอยู่นะ
ซอยซ่า
สามร้อยแล้ว
สามร้อย
เออเขาพยายาม
ครั้งที่หนึ่ง
สามร้อยพี่เขารู้ว่าเรามีเงินถึง
อืม
ยังไงดีฮะ
เขาไปอยู่แล้ว
จบที่สามร้อยหรือเปล่ารอบนี้
ไม่แน่ใจเลยครับ
ซอยซ่าสามร้อยครั้งที่สองจ้ะ
ครั้งที่สองแล้วนะครับ
กูว่าไอ้ตันออก
จบเร็วเหรอ
ไอ้กูว่าไอ้
น่าจะใช่นะครับ
ไม่แอตตันก็ผมว่าผมว่ามีมีสิทธิ์เป็นแอตตันสูง
อืม
เหลือกี่คัน
ก็
และขอแสดงความยินดี
ไอ้ G คลาสน่าจะคันสุดท้ายปะ G
ในราคาสามร้อยห้า
G คลาสไอ้ตัวจี๊ปอะ
ครั้งที่สามจ้ะ
ทำไม
โอ้ยินดีด้วย
คันสุดท้ายปะ
ความยินดีด้วยนะครับ
อะไรนะ
ไหนลูก
โอ้ยเออเสียงมันดัง
วงไม่วงกระซิบมันอันนี้ไว้พี่มันเบามากเลย
ไอดีหนึ่งสามสี่สาม
ก็บอกว่า
นี่นี่นี่
ไม่ก็บอกว่าไอ้ G คลาสได้คันสุดท้ายปะคันสุดท้าย G คลาสอะคันสุดท้าย
อยากได้อะ
อืมอืมต่อไปเขาน่าจะ